จังหวัดระนองมีสภาพพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเลอันดามันทางด้านทิศตะวันตก ส่งผลให้คนในพื้นที่บริเวณชายฝั่งส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านที่คงเสน่ห์และมีร่องรอยอารยธรรมที่น่าสนใจ การทำกะปิแบบโบราณที่อาศัยภูมิปัญญาของคนในชุมชน ที่อยู่คู่ครัวเรือนและสร้างชื่อเสียงให้กับชาวระนอง มาอย่างยาวนาน จึงเป็นเรื่องราวที่เราจะพาทุกท่านมารับฟังกันค่ะ ภูมิปัญญาในการทำกะปิระนอง ส่วนใหญ่ยังคงใช้วิธีการทำแบบโบราณ คืออาศัยการหมัก การตำ และการทำให้แห้ง โดยเริ่มตั้งแต่การใช้ภูมิปัญญาในการดักจับกุ้งเคย ตามช่วงน้ำและเวลาที่เหมาะสม ล้างด้วยน้ำเค็มให้สะอาด ซาวเกลือโดยเฉลี่ยอยู่ที่กุ้งเคย 8-10 กิโลกรัม ต่อเกลือ 1 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับระดับความเค็มที่ต้องการ ด้วยข้อจำกัดของจังหวัดระนอง ที่เป็นเมืองที่ได้รับฉายาว่า เมืองแห่งฝนแปดแดดสี่ จึงจำเป็นต้องมีการปรับขั้นตอนการตากแดด กับการหมักให้เหมาะสมกับสภาพอากาศแต่ละช่วงให้เหมาะสม และยังคงใช้วิธีการตำ โดยใช้ครกไม้ขนาดใหญ่ ตำแบบไม่ละเอียดมาก ยังคงเห็นเป็นตัวกุ้งเคยบ้าง มีความเหนียวกำลังดี อันเป็นเสน่ห์ที่ขึ้นชื่อของกะปิระนอง วิธีการจับกุ้งเคยตามภูมิปัญญาของชาวระนอง เชิญรับชมการสัมภาษณ์ของนางอารี ภูมา ผู้ทำกะปิในชุมชนบ้านหินกองกันเลยค่ะ
ค่ะปารีทำเคยหรือว่ากะปินี่มากี่ปีแล้วอะค่ะ
ประมาณ30 ปีลูก
ค่ะ30 ปีนะคะซึ่งก็สูตรที่การทำนี่มาจากไหนอะค่ะ
ปารีลองผิดลองถูกลองเองพอทีหลังปารีก็ชั่งกุ้ง
ค่ะ
ชั่งกุ้งแล้วก็ถึงกับเกลือมันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วแต่ปารีชั่งกุ้งก็เลยได้สูตรเกลือมาตรฐาน
ในสูตรที่ทำในปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตัวกุ้งนี่มีกี่ประเภทอะคะ
มีสามประเภทมีกุ้งสามชมพูมีไข่ไหมมีกุ้งแม่ลูกค่ะ
ค่ะแล้วถึงปารีเอากุ้งประเภทไหนที่มาทำเคยอยู่อะค่ะ
ประเภท ที่ว่ามากที่สุดก็คือไส้ไหม แล้วก็กะปิดีที่สุด
ใช่ไหม ค่ะ
อุปกรณ์ในการทำกะปิตามภูมิปัญญาของชาวระนอง เชิญรับชมขั้นตอนการทำกะปิตามภูมิปัญญาของชาวระนองกันเลยค่ะ ขั้นที่ 1 นำกุ้งเคยที่หาได้มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำทะเล และคัดแยกเศษขยะที่ติดมากับกุ้งเคย ขั้นที่ 2 นำกุ้งเคยที่คัดขยะและสิ่งแปลกปลอมแล้วมาโรยเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขั้นที่ 3 นำกุ้งเคยที่ผ่านการเคล้าเกลือ มาใส่กระสอบอัดให้แน่นนำไปแขวนหรือตั้งไว้ที่ลานตากเคย และนำครกหรือของหนักตั้งทับหมักไว้1คืน ขั้นที่ 4 นำกุ้งเคยที่พักไว้มาตากโดยปูผ้าวากหรือผ้าไนล่อนบนพื้นหรือบนแคร่ ขั้นที่ 5 นำกุ้งเคยที่ผ่านการตากมาตำโดยใช้ครกไม้ที่เตรียมไว้โขลกเล็กน้อยให้พอละเอียดนิดๆ นำไปใส่ถังที่มีฝาปิด หมักไว้ประมาณ1คืน ขั้นที่ 6 นำกุ้งเคยที่หมักออกตากอีก1แดดแล้วนำมาโขลกก็ได้เป็นกะปิพร้อมนำไปรับประทานหรือจำหน่าย